พร้อมไหมอ้าวสามสี่ห้าเอาไง เอาไง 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 ตรงไหมตรงไหม สวัสดีค่ะ พิมดามหานคร มหานคร Insight วันนี้เรามา outside กันนอกสถานที่ วันนี้มาเอาใจเด็กๆค่ะที่โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าน้องๆคนไหนจะเล่นเกมแล้วจะได้ของรางวัลไปบ้าง ไปกันเลย เย้ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว เรียงได้เลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าตรงไหมคะ ตรงไหมคะ ตรงไหมไม่ตรงอ่าอ่ะไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าตรงไหมตรงไหมตรง อ่ะคนนี้ได้ไปเลยค่ะ ไปหนึ่งสองสามสี่ห้า คิดว่าตรงไหม <laughs> ไม่ตรงพร้อมไหมคะเรียงเลยลูก สลับเลยสลับเลยหนูอยากวางตรงไหนเอาตรงไหนเอาตรงไหนตรงไหนเอาตรงไหนตรงไหนเอาไหนตรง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 ไหนเอาตรงไหมคะ ไม่ตรงอ่ะเรียงเลยไปหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไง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 ตรงไหมตรงไหม อ่ะรับเลยลูก เย้พร้อมไหมอ้าวไปหนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าวหมดเวลาอ้าวหมดเวลาหมดเวลาตรงไหมคะ
ไม่ตรง
ตายแล้วต้องใช้เวลาสองชั่วโมงเนี่ยกว่าจะเล่นเกมจบอ่ะดูดิ เริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหมดเวลา อ่ะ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 ให้เลื่อนนะอ่ะให้ให้ให้อ่ะ ตรงไหมตรงไหม ไม่ ตรงอ่ะลงสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวใครที่ไม่ได้เล่นเกมเดี๋ยวพี่เขาแจกขนมนะหนึ่งสองสามไปหนึ่งสองสามสี่ห้า ตรงไหม ตรงไหมตรงอ่าตรงให้ไปเลย ครั้งหน้าพิมดาจะพาไปเอาไซด์ที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยกับ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวไวรสเป็ดพะโล้หอมถึงเครื่องเต็มคำ
มหานครInsight โดยพิมดามหานคร